สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้คุยกับโต๊ะจะพาคุณผู้ชมไปวิเคราะห์บอลศึก UCL กันนะครับ ประจำวันที่ 26 พฤศจิกายน 2568 ก็สำหรับวันนี้คุยกับโต๊ะคัดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทีมเต็งๆในค่ำคืนนี้ จะมีทีมไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกัน และก่อนอื่นเลยหากท่านใดที่เข้ามาดู และยังไม่ได้กดไลค์กดติดตาม อย่าลืมกดเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ทางคุยกับโต๊ะด้วยนะครับ ก็คู่แรกในค่ำคืนนี้นะครับ เป็นอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกตอนเวลาตี 3ที่สนามเอมิเรตสเตเดียม ด้านฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีมนะครับ เจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลฟอร์มค่อนข้างตึงเลยครับ 5 นัดหลังล่าสุด ชนะ 4 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครมาถึง 15 นัดแล้ว ส่วนทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกฟอร์มสูสีกันมาเลยก็ว่าได้ 5 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ติดต่อกันมาถึง 21 นัด ด้านผู้เล่นคาดการณ์ในค่ำคืนนี้ เจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลมาในรูปแบบ 4-2-3-1 ผู้เล่นที่น่าจับตามองและเป็นผู้เล่นที่อาร์เซนอลขาดไม่ได้ในตำแหน่งตัวจริงตอนนี้ก็ต้องยกให้กับอีเบเรชิเอเซ่ มิเคลเมริโน วิลเลียมซาลิบา รีเคนไลท์ส่วนทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกมาในรูปแบบ 4-2-3-1 ผู้เล่นที่น่าจับตามองคงหนีไม่พ้นผู้เล่นมากประสบการณ์อย่างแฮร์รี่เคน ไมเคิลโอริเซ่ ลุยส์ดีแอส แต่เนื่องจากลุยส์ดีอาร์ติดโทษใบแดงอาจจะยังไม่ได้ลงเล่นในนัดนี้ ไปกันต่อสำหรับคู่ที่ 2 ในค่ำคืนนี้นะครับ เป็นลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ PSV Eindhoven ตอนเวลาตี 3ที่สนามแอนฟิลด์สเตเดียม ด้านฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีมนะครับ เจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลฟอร์มอยู่ในช่วงที่ยังไม่สามารถจับจุดได้แม้กระทั่งตำแหน่งนักเตะ หรือความสามารถในการคุมทีมของโค้ชเนื่องจาก 5 นัดหลังสุดชนะเพียง 2 นัด และแพ้ถึง 3 นัด ส่วนทีมเยือนอย่าง PSV Eindhoven ฟอร์มดุเดือดเอามากๆ จาก 5 นัดหลังสุดเอาชนะไปได้ถึง 4 นัด เสมอไป 1 นัด และยังไม่แพ้ติดต่อกันมาถึง 11 นัด ด้านผู้เล่นคาดการณ์ในค่ำคืนนี้ เจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลมาในรูปแบบ 4-2-3-1 ผู้เล่นที่น่าจับตามองในนัดนี้คืออาริสันเบเกอร์ ที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บ ต้องมาลุ้นกันว่าหลังจากกลับมาจะสามารถกลับมาเล่นได้เต็มร้อยขนาดไหน และอีกหนึ่งคนที่จะไม่พูดถึงไม่ได้คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์ว่านัดนี้จะสามารถกลับมาคืนฟอร์มเดิมของตัวเองได้หรือไม่ ส่วนทีมเยือนอย่าง PSV Eindhoven มาในรูปแบบ 4-2-3-1 ผู้เล่นที่น่าจับตามองคงหนีไม่พ้นผู้เล่นมากประสบการณ์อย่างอีวานเพอริซิตว่าจะสามารถพาทีมไปได้ไกลถึงฝั่งฝันของสโมสรไหม ไปกันต่อสำหรับคู่ที่ 3 ในค่ำคืนนี้นะครับ เป็นปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์ ตอนเวลาตี 3ที่สนามปาร์คเดปิน ด้านฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีมนะครับ เจ้าบ้านอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงฟอร์มอยู่ในช่วงที่ขึ้นขึ้นลงลงไม่คงที่ จาก 5 นัดหลังสุดเอาชนะไปได้ 3 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ไป 1 นัดด้วยกัน ส่วนทีมเยือนอย่างสเปอร์ฟอร์มที่ยังจับจุดไม่ได้เนื่องจากขาดผู้เล่นกำลังหลักไปหลายตัว จาก 5 นัดหลังสุดสามารถเอาชนะไปได้เพียง 1 นัดเท่านั้น เสมอ 1 และแพ้ไปถึง 3 นัดด้วยกัน ด้านผู้เล่นคาดการณ์ในค่ำคืนนี้ เจ้าบ้านอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงมาในรูปแบบ 4-3-3 ผู้เล่นที่น่าจับตามองคงหนีไม่พ้นวิตินยาที่สามารถโชว์ผลงานในคัดฟุตบอลโลกจากทีมชาติโปรตุเกสได้อย่างดี และคงไม่พูดถึงตำแหน่งเกมรุกด้านข้างอย่างบารี่บาโคล่าและโควิชาควารัตคิเลียไปว่า ถ้าทีมขาดผู้เล่น 2 คนนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้น ส่วนทีมเยือนอย่างสเปอร์มาในรูปแบบ 4-2-3-1 ผู้เล่นที่น่าจับตามองคงเป็นใครไม่ได้คือ 2 นักเตะหน้าใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาเสริมทัพในฤดูกาลนี้อย่างโมฮัมเหม็ดคูดุส และซาวีซิมมอน ที่ยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้เต็มที่ และนักเตะด้านเกมรับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้คือคริสเตียนโรเมโรและมิกกี้ฟานเดเวนที่เป็นขุมกำลังหลักกองหลังของสเปอร์ที่สามารถช่วยเกมรับได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไปกันต่อสำหรับคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้นะครับ เป็นแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลาน ตอนเวลาตี 3ที่สนามริยาดแอร์เมโทรโปลิแตน ด้านฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีมนะครับ เจ้าบ้านอย่างแอตเลติโกมาดริดฟอร์มอยู่ในช่วงที่พกความมั่นใจมาเต็มร้อย หลังจาก 5 นัดที่สามารถชนะมาได้ทั้ง 5 นัดรวด ส่วนทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลานฟอร์มดีไม่ใช่ย่อย จาก 5 นัดหลังสุดชนะ 4 และสะดุดแพ้นัดล่าสุดให้กับเอซีมิลานไปเพียงนัดเดียว ด้านผู้เล่นคาดการณ์ในค่ำคืนนี้ เจ้าบ้านอย่างแอตเลติโกมาดริดมาในรูปแบบ 4-4-2 ผู้เล่นที่น่าจับตามองคงหนีไม่พ้นจูเลียนอัลบารอสที่ฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้ว 13 นัด ผลิตสกอร์ไปแล้ว 7 ลูกแอสซิสต์อีก 2 ต้องบอกว่าเป็นคนผลิตสกอร์ให้กับแอตเลติโกมาดริดจริง ๆ ส่วนทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลานมาในรูปแบบ 3-5-2 ผู้เล่นที่น่าจับตามองคงเป็นใครไม่ได้คือ 2 ศูนย์หน้าที่ช่วยกันผลิตสกอร์ให้กับทีมอย่างเลาตาโลมาติเนสและมาคัตทูลาม ก็สำหรับช่วงสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ หลังคุยกับโต๊ะจะมาสรุปให้ฟังกันว่า วันนี้คู่ไหนน่าสนใจสำหรับคุยกับโต๊ะเองอยากแนะนำตามนี้ครับ คู่แรกคุยกับโต๊ะเลือกเชียร์เป็นทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกที่ต้องเดินทางมาเล่นกับอาร์เซนอลในค่ำคืนนี้ บาเยิร์นมิวนิกเป็นรองให้กับอาร์เซนอลอยู่ปอปอคู่ที่ 2 คุยกับโต๊ะเลือกเชียร์เป็นทีมเยือนอย่าง PSV ไอโฮเฟนที่ต้องบุกมาเล่นในถิ่นของลิเวอร์พูลในค่ำคืนนี้ PSV ไอโฮเฟนเป็นรองให้กับลิเวอร์พูลอยู่ลูกครึ่งควบ 2 คู่ที่ 3 คุยกับโต๊ะเลือกเชียร์เป็นทีมเจ้าบ้านอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงที่เปิดบ้านเจอกับสเปอร์ในค่ำคืนนี้ ปารีสแซงต์แชร์แมงต่อสเปอร์อยู่ถึงลูกครึ่ง คู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้คุยกับโต๊ะเลือกเชียร์เป็นทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลาน ที่ต้องบุกมาเพื่อเจอกับแอตเลติโกมาดริดถึงสเปน ในค่ำคืนนี้อินเตอร์มิลานเป็นรองให้กับแอตเลติโกมาดริดอยู่ปอปอ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิเคราะห์บอลโดยคุยกับโต๊ะ หากท่านผู้ชมดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ทางคุยกับโต๊ะด้วยนะครับ ก็ยังไงวันนี้ทางคุยกับโต๊ะขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณครับ